เมืองที่เป็นอบายภูมิมันก็เหมือนเมืองนรกนั่นนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านที่มีอยู่นั้นมันจะหายวับไปกับตาเหมือนนี่นะครับหมาคาบเนื้อข้ามสะพานนั้นเห็นเงาในน้ำใหญ่กว่าจากสี่สิบล้านแล้วต้องการจะเพิ่มอีกแต่ท้ายที่สุดนั้นของเดิมมันหายของใหม่มันก็ไม่มานี่คือชะตากรรมของชาติมันถ้าประเทศเราเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวมีความประสงค์จะเล่นคาสิโนนั้นทำไมเขาแห่มายังประเทศไทยทั้งมีไม่ใช่มีคาสิโนเพราะเรามีธรรมชาติมีวัฒนธรรมที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับรณรงค์เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านสุดท้ายวัดวาอารามกระเจิงบ่อนเข้ามาแทนที่ความรู้สึกแบบนี้ผมจึงสื่อความไปยังพี่น้องทั้งหลายว่าวันหนึ่งถ้าท่านเจอว่าลูกหลานของท่านไปติดการพนันและต้องหาเงินโดยช่องทางผิดกฎหมายไปพบว่าสภาพลูกนี่นะครับที่หอมแก้มจูบกันนั่นเขาไปติดยาไปขายตัวไปก่ออาชญากรรมและไปติดคุกพ่อแม่ก็ใจสลายวันนั้นมาเรียกร้องว่านั้นเราเลิกเลิกบอลสัญญามันสามสิบปีเราจะไม่เหลืออะไรเลยพี่น้องที่รักไอ้พวกนี้พยายามอธิบายว่าของใต้ดินทำไมไม่มาไว้บนดินก็เป็นหน้าที่ของคุณไม่ใช่หรือคุณรัฐบาลแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาสร้างบ่อนคาสิโนเพื่อจะบอกว่าตอนแรกเป็นทุนการศึกษาต่อมาก็ช่วยคนแก่ต่อมาก็ช่วยคนพิการล้วนแต่เป็นข้ออ้างทั้งนั้นที่ไม่บอกว่าช่วยสตรีมีครรภ์ด้วยเหมือนไอ้คำเตือนในป้ายรถเมล์เพราะท้ายที่สุดนั้นไอ้คำโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้มันก็เหมือนกับการใช้ในการหาทุกป้ายโฆษณาไม่เคยทำเลยไอ้ที่ทำไม่ได้อยู่ในป้ายที่อยู่ในป้ายไม่ทำปัญหาก็คือว่าไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำและสิ่งที่ทำไม่ควร